ฮัลโหล ฮัลโหลโยเยสวัสดีค่ะพบกับขวัญและช่องMagicKnit Byของขวัญช่องที่จะมาว่าเรื่องของงานถักงานฝีมือ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็มาต่อจากคลิปที่แล้วที่เราถักชุดตุ๊กตาบาโบลี่ทูโทนแต่ถ้าในคลิปพูดเป็น twin ก็ขอโทษด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าตอนนั้นคิดถึงฝาแฝดได้ยังไงอะนะว่ากันไป คลิปนี้นะคะ เราก็จะมาถักรองเท้าทูโทนให้เข้าเซ็ตกัน ใครที่ยังไม่ได้ดูจากคลิปที่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะ แปะกันไว้ท้ายคลิปวิดีโอนะจ๊ะ โอเคค่ะ ก็ไปชมกันดีกว่า แต่ก่อนจะไปใครที่เข้ามาแล้ว ยังไม่ได้กด subscribe like share ก็ฝากกด subscribe like share เป็นกำลังใจให้ช่องก็เปิดกระดิ่งกันด้วยนะคะ ว่าแล้วก็ let's go โอเค ก่อนที่เราจะไปลงมือถักเราก็มาดูวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้กันในคลิปนี้ก่อนนะคะเรายังคงอยู่กับไหมเซตเดิมนะคะ
แน่นอน
ขนาด4พลายสีน้ำเงินและสีชมพูนะจ๊ะ หัวเข็มที่ขวัญจะใช้ในคลิปนี้เป็นเข็มโครเชต์ขนาด 4/0 และ 3/0 นะคะ อาจจะเบลอๆไปบ้างนะอ่ะ กรรไกรจ้า ว่าแล้วเราก็ไปลงมือถักรองเท้า ทูโทนกันค่ะ
มาต่อกันจ้านะคะ เราก็เริ่มต้นจาก พื้นรองเท้ากันก่อนนะคะขวัญขอใช้สีชมพูแล้วกันนะคะ2สีนะคะ สีละ2ชิ้นนะคะ พื้นรองเท้าอ่ะโอเคนะคะ เราก็ทำการดึงไหมให้ตึงจ้าเราจะทำการขึ้นโซ่นะคะ เราจะถักเป็นลักษณะของงานถักแบบวงรีนั่นเองนะ ใครที่สงสัยว่าการถักขึ้นงานแบบไหนเป็นยังไงเดี๋ยวแปะไว้ที่ตัวไอนะจ๊ะโอเค เราก็มาเริ่มต้นจากการขึ้นโซ่ทั้งหมด4โซ่ค่ะ2โซ่ที่3แล้วก็โซ่ที่4โอเค ขออนุญาตซูมนะจ๊ะ เราจะได้เห็นงานกันชัดเจน 1 2 3 4 ถอยกลับมาหลักที่1จ้า จิ้มลงไปเลยค่ะ เกี่ยวลอดผ่านให้ได้2ห่วงบนไม้แบบนี้ แล้วก็ ตวัดไหมลอดผ่าน ดูอีกทีนะคะ แล้วก็ลอดผ่านนี่คือการถักตัว X ค่ะ ต่อไปเราจะทำตัว T นะคะ หรือพอครึ่งคอในหลักที่สุดท้ายตรงนี้นะคะ เราจะทำ3หลักใน ก็เรียกนะหลักเดียว3ตัว T ในหลักเดียวนะคะ หรือการถักตัว W นั่นเองในรูปแบบของตัว T พันหัวเข็มเสร็จแล้วจิ้มลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมาให้ได้บนไม้3ห่วงแบบนี้นะคะเราก็ลากออก ซ้ำอีก1ครั้ง ยังคงอยู่หลักเดิมจ้า ฮึบ แล้วก็ลากออก แล้วก็มาในหลักถัดไปนะคะ 1x เพื่อให้ส่วนท้ายและส่วนด้านหน้าตรงนี้นะคะ เหมือนกันตรงนี้เราถัก3หลักในหลักเดียวกันเนอะเราก็กลับมาณหลักสุดท้ายของเรา นะคะ อันนี้คือการเก็บปลายไหมไปด้วย ถัก2ครั้งค่ะ หรือการถักตัว V นั่นเอง2ครั้งในหลักเดียวกัน ฮึบแล้วก็ลอดผ่าน กลับมาในหลักที่1เราก็พาดไหมนะคะเก็บหนวดไปด้วยแล้วก็ลอดออกให้หมดค่ะ ทีนี้เอาห่วงหน้าลอดห่วงหลังหรือการทำรอหอหรือการจบ C นั่นเองนะคะ อ่ะโอเคดึงเข้าหาตัวเล็กน้อยเพื่อให้ห่วงเขาชิดรีบดึงไหมให้แนบกับตัวไม้แล้วรีบขึ้นโซ่จ้าโอเคเราก็ได้แล้ว แถวที่1มาในแถวที่2นะคะเราก็ใส่ตัว V ค่ะเหมือนเดิม ซ้ำในจุดเดียวกันนะคะ V ในรูปแบบของตัว X ฮึบ หลักถัดมายังคงถัก X เวลาถักให้เต็มสันเปียแบบนี้นะคะ หวังว่าคงไม่เร็วจนเกินไปเนาะต่อไปเราจะทำตัว T อีกเช่นเคยค่ะตอนแรกตรงนี้เราถักเป็นตัว W เนอะทีนี้1หลักเราจะใส่เป็นตัว V นะคะคือการซ้ำในหลักเดียวกัน2ครั้งนั่นเองรูดออกให้หมดค่ะพันหัวเข็มจิ้มลงหน้าหลักเดิม จากนั้นแล้วก็ยืดหัวเล็กน้อยแล้วก็รูดผ่านออกให้หมดทำซ้ำแบบนี้อีก2ครั้งค่ะ พอเราได้3ตัว V แล้วนะคะเราก็จะเหลือ1หลัก ก็กลับมาถักเป็นตัว X เหมือนเดิมนะคะ ใครที่เข้ามาดูใหม่อาจจะงงๆภาษาอังกฤษ X A V อะไรต่างๆนะจ๊ะก็มี playlist ทำไว้ให้ดูนะคะสำหรับการอ่าน pattern ภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ อันนี้เราจะใส่ตัว V ทั้งหมด2ครั้งนะคะให้เหมือนกับส่วนหัวที่เราจะใส่ตัว V 3ครั้งนั่นเอง เหมือนกันนะคะ แล้วก็กลับมาในหลักที่1ทำลอหอล้วงห่วงนั่นเองเราก็จะได้ตัว V แบบนี้นะคะ เราก็ขึ้นโซ่นะคะอันที่2นะคะใครถักพื้นรองเท้าอันที่2นี่คือไม่ต้องตัดปลายไหมออกนะคะเราก็หดกลับเข้าไปแล้วก็ขึ้นโซ่เป็นหลักเริ่มต้นนะคะแล้วเราก็เอาด้านผิดกับด้านผิดประกบดูยังไงว่าผิดก็คือด้านที่มันเป็นปลายที่เราขมวดไว้เมื่อตอนที่เราถักเริ่มต้นนั่นเองนะคะ หัวรองเท้าจะเป็นตัว T นะคะเอาตัว T กับตัว T ประกบกันใครไม่มั่นใจจะเอาเข็มกลัดมาร์กไว้ก็ได้นะ ก็ปลายไหมตรงนี้ อย่าเพิ่งสอดเข้าไปนะคะเดี๋ยวเราจะ มาสอดกันตอนท้ายจากนั้นแล้วนะคะไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมนะ แผ่นแรกนะคะก็คือแผ่นหน้าไอ้แผ่นที่2ที่อยู่ด้านหน้าเราเนี่ยนะคะเราแทงเต็มสันเปีย กล้องจะเบลอบ้างอะไรบ้างนะคะเห็นไหมเอ่ยจากนั้นแล้ว จิ้มตรงฝั่งตรงข้ามเส้นเดียวนะคะทำไมถึงจิ้มเส้นเดียวเพราะอีกเส้นหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปถักตัวรองเท้ากัน เห็นไหมคะ จากนั้นแล้วเกี่ยวลอดออกมาเลยจ้า ให้ได้2ห่วงบนไม้จากนั้นแล้วเราก็เอาเส้นหน้าลอดเส้นหลังหรือการจบ C นั่นเองนะคะดูอีกทีนะแทงเส้นหลังเอ้ยแผ่นหน้าของเราแทงเต็มแบบนี้ นะคะแผ่นที่2เราจะเกี่ยวเฉพาะเส้นหน้าเส้นเดียวนะคะ กล้องอาจจะเบลอเพราะว่าขวัญเข้ามาหากล้องเนาะถักออกไปก็เดี๋ยวกลัวมองไม่เห็นเส้นหน้าเราถักเต็มนะคะแล้วเราก็ แผ่นหลังเราจะเกี่ยวแค่เส้นด้านหน้าเส้นด้านหลังไม่ถักนะคะถ้าเกิดว่าใครคิดว่าการประกบพื้นแบบนี้รู้สึกว่ามันดูยุ่งยากนะคะก็ขวัญทำเป็นการทำพื้นรองเท้าแบบ playlist เอาไว้นะคะก็ไม่ใช่ playlist ผ้าสักหลาดเอ๊ะวันนี้เป็นอะไรพูดผิดนะจ๊ะผ้าสักหลาดนะคะก็ไปดูได้นะจ๊ะขวัญก็นะขอขายของกันนิดนึงนะจ๊ะก็รูดผ่านเลยจ้ะมาถึงหลักสุดท้ายนะคะก็เหมือนเดิมค่ะทำตัว C แล้วก็ ลอดผ่านแล้วก็เหลือปลายไหมให้ยาวนิดนึงเพื่อไว้ในการ แทงไปแทงมานะคะ เพื่อประกบเขาให้แน่นขึ้นนั่นเองนะคะ พื้นรองเท้าเขาก็จะมีความหนาๆเนาะเพราะว่ารู้สึกตอนนี้เขานิยมพื้นรองเท้าส้นเหมือนส้นตึกเนาะอ่ะว่ากันไปทีนี้เดี๋ยวเราไปถักตัวรองเท้ากันจ้า ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เราก็ถักตัว X นะคะเส้นเดียวที่เราเหลือไว้จากเมื่อครู่นี้นั่นเองนะคะ ก็นับกันด้วยเนาะ9จิ้มเข้าไปค่ะ เกี่ยวขึ้นมา หลักที่10จิ้มลงไปกล้องเบลอบ้างอะไรบ้างก็ขอโทษด้วยเขาจับความเคลื่อนไหวอะค่ะ ก็เลยมีอาการทีเมื่อกี้ขวัญอาจจะทำเร็วไปนิดนึง เริ่มต้นนะคะ เราก็เอาสีของพื้นรองเท้ามา จากนั้นแล้วก็ ทำเป็นเชือกกระตุกเขาก่อนนะคะ ดึง จากนั้นเราก็มาที่ตัวพื้นรองเท้านะคะ ทิ้งปลายไว้เพื่ออะไรเพื่อให้เรารู้ว่าตรงนี้คือตำแหน่งปลายเท้านั่นเอง จากนั้นแล้วมาณจุดกึ่งกลางค่ะ เราก็เอาไอ้เจ้าเชือกกระตุกตัวนี้ ลอดผ่าน ลอดให้เต็มเส้นนะคะ จากนั้นเราก็ขึ้นโซ่เพื่อเริ่มต้นแถวใหม่ ขึ้นโซ่ตรงไหนเราก็จะถักตรงนั้นนะคะ ก็ นับเป็นทั้งหมด15หลักนะคะ หลักที่14และหลักที่15จากนั้นแล้วเราก็กลับมาในหลักที่1แล้วก็ทำการจบ C รอหอเขานั่นเองนะคะ ก็ลอดผ่านหมดทำ2แถวนะคะ เราก็จะได้ขอบรองเท้ากันแล้วจากนั้นแล้วนะคะ เราก็ขึ้นโซ่1ทีนี้เราจะมาทำส่วนหน้าเท้าหรือกันช่วงที่เขางุ้มตรงหน้าเท้านั่นเองนะคะ ขึ้นโซ่ตรงไหนเราก็จะถัก X กันตรงนั้น ดูตามทันไหมคะ ถ้าไม่ทันยังไงข้างล่างตรงนี้นะคะก็มีตัวฟันเฟืองอยู่ ก็ลองปรับช้าปรับเร็วกันได้นะคะ2 3 4แล้วก็หลักที่5จริงๆถัก4แหละแต่ว่าที่ถัก5เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราเกี่ยวตรงจุดเริ่มต้นด้วยมันก็เลยดูไม่เป็นไรต่อ ต่อไปเราจะทำการลด A เขานะคะ พันหัวเข็มค่ะ ตรงช่วงนี้เราทำตัว T ไว้นะคะ ตัว T แบบ V นั่นเองตอนนี้เราทำตัว T แบบ A ค่ะ ค้างไว้บนไม้ พันหัวเข็มมาในหลักที่2ลอดผ่านขึ้นมาค่ะ1 2 3 4 5ลอดออกให้หมด ใหม่หลุดจ้าเมื่อกี้ดึงแรงไปนิดนึงนะคะถ้าดึงตึงมากๆเขาจะไม่ออกมาเห็นไหมคะต้องผ่อนน้ำหนักมือนิดนึง เมาส์อ่ะก็เลยลูดผ่านยากนั่นเองโอเคเราได้ A แบบตัว T ตัวที่1พันหัวเข็มค่ะเราจะทำตัว F นะคะทำไมถึงต้องทำตัว F เพราะว่าให้หน้าเท้าเขามีความยืดนั่นเองนะคะจะได้คุมหลังเท้าได้เยอะขึ้นโอเคก็พันหัวเข็มการลด A แบบตัว F ผ่อนตามสบายๆค่ะดึงลอดผ่านหลักที่1พันหัวเข็ม มาในหลักที่2ฮึบ ลอดผ่านอีกครั้งหนึ่งเราก็จะเหลือบนไม้3ห่วงแบบนี้ตวัดไหมใหม่แล้วก็ ลอดออกให้หมดนี่คือการถักรวบ A แบบตัว F ต่อไปหลักตรงนี้เราจะถักตัว A แบบตัว T ดูนะคะไม่เหมือนกันนะค้างไว้พันหลักถัดไป จิ้มเต็มสันเปียแบบนี้เลยนะแล้วก็ลูดผ่าน แล้วก็ลอดออกให้หมดค่ะ โอเคจากนั้นแล้วเราก็ X ทุกหลักเลยจนถึงหลักสุดท้ายนะคะ แล้วก็เหมือนเคยค่ะถักจบด้วยตัว C ดึงนิดนึงนะคะเหลือปลายไหมสำหรับการเก็บงานด้วย โอเค ทำเหมือนกันนะคะ แต่แค่คนละสีถ้ามีเสียงตึงตังอะไรบ้างไม่ต้องตกใจค่ะ เจ้าเหมียวขวัญมันยุ่ง โอเค ตรงนี้คือจุดปลายเนาะ เราก็จิ้มเต็ม นะคะ จากนั้นเราก็ดึงให้สุดเลยค่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บหลุด ชิ้นงานเล็กนะคะ มันก็เลยหลุดมือง่าย อ่ะ จากนั้นแล้ว กลับมาในห่วงที่เราเพิ่งจบ C ไป แทงเต็มแบบนี้ ดึงค่ะ จากนั้นแล้วเราทำเป็นตัวเหมือนกากบาทเนาะ สอดเข้าไปเพราะว่าตอนนี้ เป็นลักษณะอย่างนี้เนาะ เราก็สอดเข้ามาช่องนี้ ไม่งงเนาะ งงไหมเอ่ย เพื่ออะไรคะ เพื่อเวลาที่ใส่ไปแล้วเขาจะได้ไม่ยืดหลุดออกมานั่นเอง อันนี้คือการเก็บชิ้นงานแบบรูปแบบ ที่ทำเหมือนกันทุกอย่างนะคะ เวลาเราจบสีก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆวนไปในตัวรองเท้า แต่ว่าไม่ต้องเยอะนะ เอาแค่พออยู่ ส่วนหนวดพวกนี้นะคะ เราก็สอดเข้าไปที่ตัวด้านในได้เลย สอดเข้าไปที่จุดเริ่มต้น วนกลับมาที่จุดที่เราจบ C ดึงให้เขาแนบชิดติดกัน จากนั้นแล้วเราก็วนไปในตัวสีเดียวกัน แบบนี้ อยู่ในพื้นรองเท้าไม่เป็นไรค่ะ ถ้าอยู่ตรงนี้เราก็แค่สอดไปสอดมา เพื่อให้เขาไม่หลุดง่ายนั่นเอง ไม่งงเนอะ ใครงงก็เขียนคอมเมนต์สอบถามกันใต้ล่างได้นะคะ
ก็เสร็จกันไปแล้วนะคะสำหรับรองเท้า Two-Tone ของเรานั่นเองนะคะ ถ้าใครไม่ติดเรื่องของหน้าตาตุ๊กตาก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าขวัญก็หาได้เท่าที่เห็นนั่นเองนะคะอาจจะเอ๊ะทำไมข้างหนึ่งสีหนึ่งข้างหนึ่งสีหนึ่ง คิดในทางศิลปะก็มันคือสไตล์ <laughs> กันแล้วกันนะจ๊ะถ้าเกิดว่าใครดูกันมาจนถึงตรงนี้แสดงว่าเป็นแฟนคลับตัวยงของช่อง MagicKnit By ของขวัญถ้าดูแล้วคิดว่ามีประโยชน์นะคะ ชื่นชอบก็ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะจ๊ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะพูดคุยเมาส์วอยนะคะ เป็นการส่วนตัวนะคะ ขวัญมี LINE group กันอยู่นะคะ ก็เข้าไปทักทายพูดคุยกันได้ MagicKnit (New) ค่ะ วันนี้ก็ ลากันไปก่อนค่ะ ส่วนคลิปหน้าเราจะมา ทำชิ้นงานตัวไหนหรือจะทำอะไร อย่าลืมเปิดกระดิ่งนะคะ ก็ Subscribe ไลค์แชร์กันไว้ด้วยนะคะ เราจะได้ตามงานกันได้ตลอด วันนี้ขวัญและนะเอาว่ากันไปวันนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตาม บาย